สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ กลับมาเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาล1โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูปาล์มและครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ
พร้อมกันหรือยังเอ่ยเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ
หนังสือบุคคลและสถานที่ ให้เด็กๆเตรียมดินสอยางลบนะคะ หนังสือ
หน่วยที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือครอบครัวอุ่นรักเหมือนเดิมนะคะ เรื่องหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ
เรามาดูผังการเรียนรู้วันนี้กันเลยค่ะ สาระการเรียนรู้วันนี้ หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว พ่อออกไปทำงาน แม่ทำงานบ้าน ลูกเรียนหนังสือ มาเปิดหน้าแบบหัดกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวแต่ละคนมีหน้าที่ของทุกคนเลยนะคะ ในครอบครัวของเด็กๆดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ คุณพ่อต้องไปไหนคะลูก
ไปออกไปไหนลูก
ออกไปทำงานต่อไปคุณแม่ คุณแม่ทำอะไรคะลูก
ทำกับข้าว
คุณแม่ทำกับข้าวหรือว่าเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านนะคะ ต่อไปลูกคุณลูก คุณลูกมีหน้าที่ไปไหนคะลูก
ไปโรง
ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ
เรียน
คุณครูให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประสมาชิกในครอบครัว ไปหาภาพให้สัมพันธ์กัน เด็กๆเตรียมดินสอกันมาเลยค่ะ จับดินสอเป็นปากนกจิบหรือว่าปากจระเข้นะคะ มาดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ คุณพ่อให้เด็กๆลากเส้น ลากช้าๆซิกแซกนะคะ มันจะเป็นเส้นซิกแซกนะคะวันนี้ ลากช้าๆ ไปหาภาพคุณพ่อไปทำงาน ต่อไป ภาพที่สองก็คือภาพคุณแม่ คุณแม่กำลังทำอะไรคะลูก
ไปลูกทำกับข้าว
ทำกับข้าว ทำอาหารอยู่ในครัว เป็นแม่บ้าน ให้เด็กๆลากเส้น คุณแม่ไปหา ภาพคุณแม่เลย ต่อมาภาพสุดท้ายก็คือภาพเด็กนักเรียนเองนะคะ หน้าที่ของเด็กๆก็คือเรียนหนัง สือ ให้เด็กๆลากภาพไปหาภาพนักเรียนเลย ภาพเด็กที่จะไปเรียนหนังสือ คุณพ่อมีหน้าที่ทำงาน คุณแม่มีหน้าที่เป็นแม่บ้านทำกับข้าวที่บ้านเลี้ยงดู ลูก คุณแล้วก็ต่อไปภาพสุดท้ายก็คือเด็กมีหน้าที่เรียนหนังสือ
ทำกันได้ไหมคะ
วันนี้
ดินสอเราจับกันยังไงแล้วคะคุณครูปาเหมือนเดิมนะลูกนะ จับเป็นจระเข้แล้วก็ปากลูกกระจิบนะคะเด็กๆห้ามกำดินสอนะคะเด็กๆต้องฝึกไว้นะคะ
สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ง่ายมากเลยแค่เด็กๆลากเส้นลงไปหา ภาพที่สัมพันธ์กันคุณพ่อมีหน้าที่ไปทำงานคุณแม่มีหน้าที่เป็นแม่ครัวแม่บ้านหรือว่าทำอาหารคุณลูกมีหน้าที่เรียนหนังสือ เสร็จแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้เด็กๆทำได้ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนำการบ้านหรือว่าภาพแบบฝึกหัดส่งมาบอกคุณครูปามครูแอนนากันด้วยนะคะ แต่ละบ้าน คุณครูปามและครูแอนนาฝากเพิ่มเติมให้กับเด็กๆกันด้วยนะคะ วันนี้จบการเรียนการสอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ